การปรับกระบวนการคิดในยุคดิจิทัล Mindset Transformation in Digital Age หนังสือเล่มนี้ครับ บทที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่งครับ เราพูดถึงวิกฤตครับ เราต้องการให้คนทุกคนเนี่ยตระหนักถึงวิกฤตจะเกิดความเสียหาย วิกฤตเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ ในโลกปัจจุบันครับ วิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตโควิด สิบเก้า วิกฤต disruption วิกฤตเทคโนโลยี วิกฤตอุทกภัย วิกฤตภัยพิบัติ เกิดตลอดเวลาครับ แม้กระทั่งวิกฤตมุมมองครับ วิกฤตสี วิกฤตการเมือง ดังนั้นถ้าเราเป็นผู้ประกอบการเป็นประชาชน เราต้องตระหนักถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นและป้องกันครับ ตระหนักถึงวิกฤตเพื่อป้องกันครับ ตอนที่หนึ่ง Mindset Transformation in Digital Age ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนพลก่อฐานะครับ ถ้าชอบกดหัวใจกดแชร์กดแบ่งปันนะครับ ขอบคุณครับ